สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูการฟ้อนรำของพี่น้องชาวบ้านหนองฮีจังหวัดนครพนมนะครับ ดูความสวยงามแล้วนะครับ
ตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุ่มเดินระวังเวินแววมา ขอฝากคำเนียงที่ลอยลงล่องลอยไปทั่วตารา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยน้องมาหาน้องอยู่เวินเวิน ตีกองน้ำผู้ดังมาตุ้มเต้นตุ้มเออเตือนระวังเวินเออเตือนตุ้มเออเตือนระวังเวินเออเตือนที่บาเจ้าเยาที่เขาผู้ยืนยืนผู้ตีเอินใส่แฟนคิวเล่นแคนขันบ่แม่นแฟนไปคิวเล่นแคนขันบ่แม่นแฟนไปก็เตจะไม่มาหาไว้แต่มาทางพี่ทางพี่มาทางพี่ มีผู้ซ้อนนั้นเพียงหรือไปก็หรือว่าคิดจากใดก็ใจเจ้าบ่ห่วงงางพัวดอกตั้งเจ้าผู้สร้างงามฟังพัวดอกตั้งเจ้าผู้สร้างงามฟังมวยผมดอกผู้กองผมดังสิโอรับมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนกันก่อนรำรำก่อนงามงอนมาก่อนก่อนนะ ลีลาเหมือนดังหงเอินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแอน
ไปช้าได้ค่ะมันบ่ได้แบบนี้กินนี่มันพอคืนแล้วยังบ่คืน
โอ้ บ่ทันที่นางน้อยเลยบ่ทันที่รักเลยเลย